สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pipe Cellar เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้ก็จะเอาไปป์ยาวมาให้ชมอีกแล้วนะครับ ก็คือรุ่น Tandem Smooth นะครับ 626 นะครับ ของยี่ห้อ Savinelli นะครับ จากประเทศอิตาลีนะครับ ตัวนี้มีความพิเศษพอสมควรนะครับ ไม่ใช่แค่ไปป์ยาวธรรมดานะครับ ก็คือนะครับ นี่ดูกล่องก่อนแล้วกันนะครับ นี่จะเป็นSavinelli แบบนี้นะครับ เรามาลองเปิดดูข้างในกันนะครับ พอเปิดออกมาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนมาตรฐาน Savinelli เลยนะครับ เปิดมาเราก็จะเจอกับ ตัวกระดาษตัวนี้นะครับ ที่ ก็จะบอกว่ามันมีรุ่นอะไรบ้างนะครับ ให้เราเลือกก็คือเหมือนเป็นโบชัวบอกเรานั่นเอง นะครับ เผื่อชอบรุ่นไหนก็ลองไปดูลองไปอ่านกันได้นะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็น ในส่วนของ ตัวไปขอวางไว้ก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นตัว QC นะครับ ก็จะใส่มาให้ทุกกล่องนะครับ ก็ว่ามีการตรวจแล้ว Quality Control ของเขานะครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัว Manual นะครับ เผื่อใครอยากอ่านก็ ลองอ่านดูนะครับ มีหลายภาษา นะครับ ทีนี้อันนี้คืออะไร อยากรู้กันไหมครับ อยากรู้ยังไม่บอก อันนี้เป็น ไปนะครับ ตัวไปนะครับก็จะเขียน Savinelli Tandem นะครับ Made in Italy นะครับ รุ่นมีปั๊มรุ่นไว้ด้วยนะครับ ก็คือรุ่น 626 นะครับ stem ก็จะยาวมากพอสมควรนะครับ ยาวมากๆนะครับ ก็คือถือเป็นแกน draft ได้เลยนะครับ แบบนี้ แล้วก็มีปั๊มตาตรงนี้ของ Savinelli นะครับ ให้ดูใกล้ๆ ส่วนตัว grain นี่ก็ลองดูกันนะครับ แต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันนะครับ ผมลองให้ดูตัวนี้นะครับ ข้างในก็ไม่ใช้กรองนะครับ ไม่ใช้กรอง เจาะแบบ เฉียงกันอีกแล้วนะครับ เป็นเจาะเฉียงลงนะครับ ในการช่วยดักน้ำในระดับหนึ่งนะครับ ข้างในมีการเคลือบเรียบร้อยนะครับ ปากเบ้าเป็นแบบมนนะครับ จะไม่ใช่แบบตัดเรียบนะครับ จะเป็นมนมนนิดนึงนะครับ ทีนี้เมื่อกี้เห็นมันเป็นไปป์ยาวแล้วถูกไหมครับ ในกระดาษนี้อยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับมันคืออะไร เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ ความพิเศษของเจ้าไปป์ตัวนี้มันอยู่ที่กระดาษอันนี้แหละครับ มันห่อ stem อีกอันหนึ่งมานะครับ ซึ่ง stem ตัวนี้เนี่ย ก็เป็น stem ที่ไม่ใช้กรองเลยนะครับ ไม่ใช้กรองนะครับ ก็สามารถใส่แทนได้เลย มันก็กลายเป็นไปป์ สั้นไปในทันทีเลยนะครับ ก็คือไปป์ธรรมดา แล้วแต่วาระและโอกาสนะครับ ใครชอบแบบยาว ใครชอบแบบสั้น ก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้ไปแบบนี้เนี่ยผมก็อยากจะทราบเหมือนกันว่า ความเห็นที่มาจากท่านผู้ใช้งานเนี่ยว่า ชอบไหมในการที่จะมีไปที่มันสามารถเปลี่ยนได้ระหว่างสั้นกับยาว ถ้าชอบ ก็ลองคอมเมนต์บอกข้างล่างนะครับ หรือถ้าไม่ชอบก็ลองบอกเหตุผลมาแล้วก็คุยกันนะครับ ว่าชอบแบบยาวชอบแบบสั้นต่างกันยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คุยกันได้นะครับในคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปด้วยนะครับ เป็นตัว Savinelli จำรุ่นไม่ได้แล้ว Savinelli Tandem Smooth นะครับ 626 นะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ